ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network ไปที่กาญจนบุรี หน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้าติดตามผู้หลบหนีจากศูนย์อพยพผู้ลี้ภัยทางสงคราม บ้านถ้ำหิน อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรศรีได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่า จะมีแรงงานต่างด้าว ตั้งแคมป์อยู่บริเวณบนเขาบ้านหินศรีพัฒนาหมู่ที่ 12 ตำบลจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาเวลา 5:30 น.ชุดหมวดลาดตระเวนที่ 4 จต.ร่วมเขาหนีบ ร่วมกับร้อยเคลื่อนที่เร็วกองกำลังสุรศรีหมวดชุดปฏิบัติการชายแดนเพิ่มเติม1บ้านพุน้ำร้อน ชุดปฏิบัติการการข่าวกองกำลังสุรศรีและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ชุดปฏิบัติการได้เข้าตรวจค้นพื้นที่บริเวณดังกล่าว พบแคมป์คนงานจำนวน 14 หลัง เพื่อหลบตาเจ้าหน้าที่ เมื่อไปถึงบุคคลต่างด้าว บางส่วนกำลังหุงหาอาหาร บางส่วนกำลังทำภารกิจส่วนตัว เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่บุคคลต่างด้าวพากันวิ่งหลบหนี เจ้าหน้าที่จับได้จำนวน 4 คน เป็นชาย 3 คนและหญิง 1 คนประกอบด้วย นายไอชาย ไม่มีนามสกุลอายุ 58 ปี ซึ่งมีสัญชาติเมียนมา นายอามือ ไม่มีนามสกุลอายุ 56 ปี สัญชาติเมียนมา นายจอเละไม่มีนามสกุลอายุ 28 ปี สัญชาติเมียนมา นายชัยไม่มีนามสกุลอายุ 33 ปี สัญชาติเมียนมา และอีกจำนวนหนึ่งหลบหนีไป จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จากการสอบถามผู้ต้องหาให้การว่าพวกตนได้หลบหนีจากศูนย์ผู้ลี้ภัยทางสงครามถ้ำหินอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีจำนวน 17 คนมารับจ้างตัดไม้จากนายจ้างโดยได้ค่าแรงวันละ 300 บาท บุคคลที่หลบหนีดังกล่าวเป็นผู้ลี้ภัยทางสงครามถ้ำหินอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี มีรายหนึ่งเล่าว่าตนเองนั้นหนีภัยสงครามมาจากการสู้รบของทหารพม่ากับกะเหรี่ยง KNU และมาอยู่ที่ศูนย์อพยพถ้ำหิน และพวกตนได้หลบหนีลงมาจากศูนย์เพื่อมารับจ้างตัดไม้ซึ่งมีความเป็นอิสระมากกว่าอยู่ในศูนย์และมีค่าแรงวันละ 300 บาท ต่อมาหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรศรีที่ดูแลชายแดนด้านกาญจนบุรี ได้ประสานไปยังหน่วยเฉพาะกิจทัพพญาเสืออำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ดูแลศูนย์บ้านถ้ำหิน เพื่อมารับตัวผู้หลบหนีจากศูนย์จำนวน 4 คน เมื่อทางเจ้าหน้าที่ดูแลศูนย์มาถึงได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมว่าบุคคลที่หลบหนีออกจากศูนย์แล้วไม่ใช่คนของศูนย์ ไม่สามารถนำกลับไปยังศูนย์ได้ต้องส่งดำเนินคดีตามกฎหมายหลบหนีเข้าเมือง จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายผู้ต้องหาเบื้องต้นไม่พบอุณหภูมิร่างกายสูงเกิน 37.5 องศาเซลเซียส และได้นำตัวผู้ต้องหาส่งสถานีตำรวจภูธรด่านมะขามเตี้ยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ข่าวเกษรเสมจันทร์บก.พิทักษ์สิริวงศ์